สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินแปลงเล็กวิวภูเขานะคะ ใกล้อ่างเก็บน้ำทรายทอง ที่ดินแปลงนี้นะคะ พิกัดจะอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ขนาดของที่ดินแปลงนี้คือ 155 ตารางวา เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลง 1,350,000 บาท ราคาเนี้ยเจ้าของรวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่ในแปลงที่ดินของเรานะคะ ตัวที่ดินของเราจะอยู่ด้านนี้เนาะ ที่ดินของเรานะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเนี่ยกว้าง 16 เมตรนะคะ แนวยาวหรือแนวลึก 28 เมตร ขนาดของที่ดินคือ 155 ตารางวา ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนสาธารณะในโครงการเนี่ยจะเป็นหันหน้าออกทิศเหนือเนาะ แล้วก็ถ้าลูกค้าจะดูวิวเขาด้านนี้นะคะ จะเป็นทิศตะวันตกเนาะ ตรงนี้นะคะลงมาจากถนนลาดยางตรงเนี้ยตรงทางเข้า บ้านวังลีนะคะ ลงมาประมาณสัก 100 เมตรนะคะ ก็จะถึงที่ดินของเราแล้ว ตัวที่ดินของเราจะเป็นแปลงสุดท้ายเลยนะคะ ด้านเนี้ย เราก็จะเทควิวได้สวยๆเลย เหมาะกับลูกค้าที่จะปลูกบ้านเลยนะคะ ถนนสาธารณะกว้าง 5 เมตร ที่ดินแปลงนี้นะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ 60 เมตรเลยนะคะ อันนี้แบบความสูงสูงมากๆเลย แล้วก็ราคาเนี่ยเจ้าของลดเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเจ้าของร้อนเงินเนาะ รีบใช้เงิน ที่ดินลูกค้าไม่ต้องมาปรับถมแล้วนะคะ เป็นที่ดินเดิมๆเลย ดินค่อนข้างแน่นเนาะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะมีรั้วเพื่อนบ้านมาแล้ว ก็จะเป็นรั้วคาวบอยนะคะ แล้วก็รั้วลวดหนาม แล้วก็รั้วตะข่ายนะคะ ส่วนด้านนี้ก็ไม่ได้ทำรั้วเนาะ เพราะว่าของเราเป็นที่ดินแปลงสุดท้ายเนาะ พอที่ดินแปลงสุดท้ายเข้ามาก็จะเจอที่ดินของเราเลย ปล่อยโล่งเลยก็ได้นะคะ ด้านนี้ เหมาะมากๆเลยสำหรับลูกค้าอยากทำบ้านแล้วก็อยากได้ที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีไฟด้านหน้าก็จะมีไฟฟ้าเนาะ แล้วก็มีประปามา แล้วด้านเนี้ยก็จะมีเพื่อนบ้านเห็นไหมเนี่ยเพื่อนบ้าน ปลูกบ้านไว้หมดเลย หลังบ้านเราก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวเลยนะคะ ลูกค้าปลูกบ้านนะคะ ลูกค้าก็จะเทควิวเขาด้านนี้นะคะ นี่สวยมากๆเลย ตอนนี้มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะ ตัวที่ดินของเรานะคะ ตรงเนี้ยจะอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำทรายทองเนาะ ห่างจากอ่างเก็บน้ำทรายทองประมาณ 900 เมตร ห่างจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ 4 กิโล ห่างจากตัวเมืองนครนายกนะคะ 18 กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านนะคะ 25 กิโล ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ประมาณ 90 กิโลเนาะ ตรงนี้นะคะ เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะโฉนดเนี่ยพร้อมโอนได้ทันทีเลยไม่ติดภาระจำนองใดๆเนาะ หรือข้างหน้านะคะถ้าลูกค้าจะใส่รั้วเป็นรั้วคาวบอยก็สวยนะคะเพราะว่าในโครงการนี้ก็เป็นรั้วคาวบอยทั้งหมดเนาะก็จะได้แบบเหมือนเพื่อนบ้านเนาะ เหมาะมากเลยนะคะทำบ้านสวนหลังเล็กๆนะคะ สาธารณูปโภคก็พร้อมไฟฟ้าประปามีพร้อมเลย เดินทางก็สะดวกสบายนะคะเพราะว่าลงจากถนนลาดยางมาก็ประมาณ100 เมตรก็ถึงที่ดินของเราละ วิวเขาก็ชัดเลยด้านนี้ก็มีวิวเขานะคะ อันนี้ทำรั้วคาวบอยสไตล์คล้ายๆทางปากช่องเลยเนาะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะที่ดินแปลงนี้เนาะ สามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ 091-546-6541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะหากฟังไม่ทันสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ราคาก็คือ 1,350,000 บาทราคานี้รวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ